สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับอาตีนะครับผมมาอยู่กับร้านอาตี๋วิกผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นวิกผมรุ่นนี้เลยนะครับผมจะเป็นวิกผมซอยสั้นนะครับจะเป็นงานผมแท้ 100% นะครับผม นี่นะครับ พิเศษของงานรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็นงานทอขวัญแบบ SILK นะครับผมจะเป็นงานทอขวัญ หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมนี่นะครับรายละเอียดนะครับผม นี่นะครับที่ผมจะมาโชว์ นี่นะครับจะเป็นงานทอขวัญหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม มองคนไม่รู้เลยนะครับ เส้นผมนะครับจะเป็นเส้นผมสุขภาพดีเลยนะครับผมเส้นผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม วิกผมแท้นะครับสามารถสระทำความสะอาดได้สามารถไดหนีบม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็สามารถย้อมทำสีได้เลยนะครับผมนี่นะครับรายละเอียด ด้านข้างนะครับผม อีกข้างหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านบนนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองใส่ให้ดูกันนะครับ ลักษณะของการใส่นะครับถ้าเราผมยาวนะครับเราควรจะใส่เน็ตเก็บผมแต่ว่าถ้าเราผมซอยเหมือนของผมแบบนี้ไม่ต้องใส่เน็ตนะครับผม ลักษณะของการใส่วิกนะครับจับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับผม ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับถ้าด้านหน้ายาวไปเราดึงกลับหลังได้แต่ถ้าด้านหน้าสั้นไปเราดึงมาหน้าได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เนียนเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาตีและช่องอาตี๋วิกผมและร้านอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ